อื้อหือชั่วเลย
โอ้ยเสียงหักมันพี่น้อง ที่นี่รุ่นนี้เอาไปเผา
อืมเผาไว้แต่สุก
เผาแต่ซุกอืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับเอ็มตาแบงยายรำฟาร์มอีกแล้วเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพี่น้องมื้อนี้ยายลำสิพามาเข้าสวนสับหน่อไม้เด้อ เบิ่งหน่อไม้หน่อใหญ่ใหญ่เป็นตาสะออน
ที่น้าเฮากับเริ่มออกหลายเลยเด้
บ่เห็นแม่แม่อันถอนเอาต้นอีหลอกกันออกซะ อืม เบิ่งหน่อใหญ่คักพู้นน่ะ โอ้ กอนี่มีอยู่สี่หน่อ หน่อนั่นสิบ่ทันได้เอาดอกหน่อที่หาอยู่ในใน
อ้าหรือบางทีหลอก
กอพุ่นมีหน่อหนึ่ง
ตัด ถือตะหึง
อ่ะเดี๋ยว นี่ละสองหน่อนี่ละ
เสียมเขาเป็นไรวะครับดีบ่ โอ้ได้อยู่เว้ย
อุ้ย อื้อหือชั่วเลย หน่อใหญ่คักพี่น้องตาสะออน
ตีนอนนี่
สี่หน่อรถ
ตีนอน
กอนี่สี่หน่องามๆเลย พู้นน่ะ อุ้ยตันๆเลยพี่น้องเอาไปฝานให้หน่อไม้ส้มได้เนื้อหลายคักเลยเนี่ย
อืม
ออกดีเนาะ หัวตาได้ซับเทื่อแรก
กำลังเริ่มออกแล้ว
พี่ กอพี่มีอีกหน่อหนึ่งเอาบ่นี่แม่
เอาบอบอนกันเป็นลับ
โอ้เตี๋ย นี่หัวตาปลูกมันมีหน่อยๆอยู่ยายลำเลยว่าสิให้หน่อนี่มันให้มันเป็น
เอาไว้ให้ขึ้นล้ำก่อน
ลำต้นก่อนว่าซั่น
เออ
ไป
โอ้ยหกพี่น้องเอ้ยว่าได้เข้าสวนโดนแล้ว
เพิ่นเป็นทำงานปลูกต้นไม้ บ่ค่อยได้มาสวนเด้อจ้ะ
มันไม่หวกหลักออกตะหึงจนยาว ของเนาะ
เป็นไงแม่ อู้ยแหนงกากสากเลย
เอาไปเจียวตาแหนงพอกินตัว
อ้าว
อืม
รัวๆเลยจ้า มาพี่น้อง
เอาเลย พูดละ
กำหนึ่ง
ย้ำบางจังสิมาตกแต่ง
เนี่ยเอาอยู่บ่อนก่อนนี่ มาปล่อยไปก่อน
บ่มันเป็นล้ำไป นอเดียวนี่แหละ
แหนงหก
อืม นอนนี่เอาวะเอานอนหนึ่งหลดเนาะ
เอาเอาพุ่นเอานอเบียดพุ่นแม่
เออนอนนั่นจงไว้
ป๊าด หน่อบักใหญ่ เอาไปเผาซุป
จงไว้เป็นล้ำ
อู้ยเป็นตาแซ่บ
นี่แหละรุ่นนี้แหละเอาไปเผาสุก
เออมดแดงกัดขาเอง เริ่มมืดแล้วจ้ะพี่น้อง
ไปไปสร้างที่
ออกหน่อบ่นี่เด้หน่อหนึ่ง
เขาสิบ่เน้นสับปานใดดอก หักเลย
หักให้พี่น้องฟังเสียงม่วนๆ นั่นแม่แหงตุ๊ปุ๊อยู่หั่น
ไป
นั่นแหละต้มเอาไปต้มกิน แซ่บๆ มืดมืด เข้ามาเลยสวนหน่อไม้เรามืดคัก
นี่ลำกับหัวก็มาแต่เห็นงานก็เลยทำ
พี่พี่สองหน่อ
รั้วมาผีเลยเด้ โอ้ยเสียงหักมันพี่น้องเว้ย
อืม โอเค เอ้า
มดแดงขึ้นล้ำเนาะใหม่สิมดแดงก็อยากเนาะ
เพลี้ยมันขึ้น
โอ้ยบางทางนี่ด้วย เอาโลดนอสันก็ได้ไม่ได้ จับแล้วเอาไปพร้อมกันเลย
ยาวไวไวเดะช่วงนี้
อืม
ถูกฝนเนาะ
อืม
คราวเดียวก็ซัดขึ้นซัดขึ้น
เนี่ยกดก่อน
อุ้ยสองสางหลางอยู่ก่อนนี่แหม คือบ่หักเลยแม่ หักเลย
อืม อยากมีหมดแดงบ่เสียวเนี้ยมา ล่อหมดแดงเนี่ยเสีย
อืม
ก่อนหมดแดงขึ้น เสียงหลาย
แต่ว่ามันออกหน่อหลายคักแท้ก่อนนี่
อืมมัน
ออกทุกรอบเลย
มันใจอย่างนี้กินมาโดนแล้วเด้ก่อนนี่มันออกแต่โดนแล้ว
หลายทุกรอบ
โอ้ยหมดแดงไหม นี่น่ะ
จั่งใดจั่งมาหาขึ้นก่อนหน่อไม้
หมดแดง
แต่ทางนี้ เพราะทางนี้มันน้อย
ขึ้นโดนแล้ว
แหนงน้อย
ออกแต่โดนแล้ว เลยน้อย
เนี่ย
น่ะ
มาเบิ่ง มาเบิ่งผลงานพี่น้อง พู้น
เนี่ย เอายามมากกะสิ
เต็มเลย
เปียเติมยำตัวนี่ ที่นี่รุ่นนี้เอาไปเผา
อืม เผาไว้ถ้าซุป
เผาแต่ซุปอืม
ซุปกินกับดอกกระทือ หอมหอม โอ้ย เว้าแล้วน้ำลายแตก
ตัวนี้ก็จะไปตุ่ม อืมทั้งนอทั้งแหนง
ได้หลายคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
อืม
ส่ำสิกินเนาะจ้ะ ปลูกไว้ก็ บ่ได้ลงทุนอิหยัง บ่ได้รดน้ำซ้ำ หน้าฝนนี่ ก็ ไป ฟ้าวออกก่อน
ไปยุ่งทั้งยุ่งทั้งนั่นทำ
ยุงหลายคักแล้วเทิงยุงเทิงคันเทิงค่ำพี่น้อง
อืม
จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยหนักอยู่เด้